ดูสาวน้อยดูสาวน้อย เออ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  จะเข้าดีหรือจะออกดีเออ คึกขนาดเลยเอาเอา
เออ
ส่งเสียงด้วย
จำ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  อืมจำ
เออ โอ้โอ้โอ้ดูทำดูทำดูทำ เล่นหน้าเล่นหลังอยู่บัดนี้เออเออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเอาหนูจะขึ้น <laughs> โอ้ โอ้ดูวิ่งดูวิ่ง โอ้โอ้
เอ้ยสุภาพสตรีเอ้ย
น้ำมันยังไม่เต็มเลย มาแล้ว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  โอ้โอ้โอ้ดู อ่างอยู่นี่เออ เออ อยากจะจับสายยางอ่ะ <laughs> ทำอะไรอย่างนั้นฮะ ทำอะไรอย่างนั้น ดูดูทำดูทำดูทำ อยากกินน้ำเหรอ โอ้ยลมมาแล้ว เออ
เปล่าเปล่าจ้าเปล่าไปใจเว้ย
เอาเข้าทางนู้นออกทางนี้โอ้ดูละดูอะเออดูอะ
เว้ย
ดูทำดูทำ เออ
หนูเป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าจะ อืม เด็กอายุรถถังเลยแต่
สนุกใหญ่ค่ะสนุกใหญ่ สาวน้อยสนุกใหญ่ อยากจับสายยางมากกว่าแล้ว วิ่งอย่างเดียวเลยอื้อ อากาศมันร้อนมากเลยใช่ไหม วิ่งอย่างเดียวเลย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ หนูได้เล่นน้ำ เฮ้ หนูได้เล่นน้ำใช่ไหมคะ เอ๊ะ เอ๊ะ พี่วาเพิ่งหายจากถ่ายท้อง อย่าเพิ่งให้พี่วามาเล่นด้วยเลย ให้หนูเล่นคนเดียวก่อน อึ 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 คึกขนาดเลยสาวน้อยนี่ เย็นสดชื่นมาก สดชื่นไหมลูก โอ้เย็นสดชื่น เดี๋ยวรอให้น้ำได้ครึ่งถังก่อน หนูจะมาเข้าอ่างอีก น้ำยังไม่ครึ่งถัง ไปกินนมดีกว่า เพิ่มพลัง มาแล้ว ว่าหันได้เพิ่มพลัง สายยางเอาขึ้นด้วยใจ อ่า
จักเฮ็ดอีหยังเนี่ยบ่เข้าใจเขาคือกันเนี่ย
ทำอะไรนี่ ทำอะไร กระโดด กระโดดลงน้ำแล้วก็ขึ้น โอ้ หนุนไปอ้อนแม่แล้ว ไปบอกแม่ใช่ไหมว่าสนุกใช่ไหม
นี่ไปไหม
เออ เออ ลงถังแล้วก็ขึ้นน่ะ แปลว่ายังไง เอาละ มันเป็นยังไง ลงแล้วก็ขึ้น อยากกินน้ำ อืม อืม อืม
อะไรครับ
ดู ดูทำค่ะ ดูทำ อยากกวนพ่ออ่ะ
อืม
ไปหาแม่ดีกว่า